ฟ้าใสมาแล้วอีกแล้วเด้อพี่น้อง มื้อนี้จะพามาเกี่ยวข้าวพี่น้อง อารถเกี่ยวนั่นล่ะจ้า แต่ว่าอั่นมาเลาะเบิ่งแล้วโอ้ฮวงข้าวซะมาอยู่บนคันแทหลายแท้น้อ เพิ่นงามหลาย บัดนี้ลมพัดล้มเนาะ ลมพัดล้มแล้วแล้ว เพิ่นก็พากันมาก่ายอยู่คันแทฮวงข้าวพู้นน่ะเบิ่งฮวงข้าวอาดลาดอยู่คันแท ไปหาไม้มาอั่น ป่ายขึ้นไปก่อนเด้อพี่น้อง มอบขึ้นไปป่ายขึ้นไปไร่นาก่อน เพิ่นนอนท่ารถแซวเลยจั่งแม่นเพิ่นสำบายคักซะพี่น้อง เพิ่นนอนท่ารถแล้ว หลังจากที่ฝนตกพี่น้องสามมื้อสามคืนมา ข้าวก็นอนรอรถเลยบาดนี้นี่ ไปหาไม้มาซะก่อนเด้อพี่น้องสิได้อั่น ก่ายเอาอั่น ฮวงข้าวคืนไปเนาะจ้ะ มอบเอาฮวงข้าวคืนไปไว้ ข้างข้างคันแทในไร่นา รถเพิ่นสิได้เกี่ยวง่ายง่าย พู้นย่างไปหาไม้แล้วพู้น จะฟังดนตรีไปพร้อมเนาะจ้า จ้า ได้ไม้มาแล้วพี่น้อง จ้าวิธีการมอบข้าวคืนนี่ล่ะจ้า เราก็ เขี่ยเอาข้าวที่เพิ่นขึ้นมาอั่น พาดไว้เทิงคันแทคือเพิ่นล้มล่ะพี่น้อง อ่าล้มจากลม ลมพัด เราก็เอาคืนไปให้รถเกี่ยวได้เกี่ยวสะดวกสะดวก เพราะว่าข้าวเรามันนาล้มพี่น้อง จากวิถีชาวบ้าน ภูมิปัญญาไทยเนาะพี่น้อง ได้ไม้ยาวยาวมา เพิ่นก็จะเอามาป่ายคืนมา แต่สมัยก่อนเราเกี่ยวมือ เพิ่นก็ใช้ไม้หมู่นี้จ้ะมาป่ายคืนมามอบไว้ เพื่อที่ว่างวงข้าวจะบ่ได้ไปสวนกันเนาะจ้ะ จะได้เกี่ยวง่ายง่าย แต่ว่าถึงว่าอั่นรถเกี่ยว ก็ได้หามาป่ายคือเก่าล่ะพี่น้อง หามาป่ายคือเก่า เพราะว่ารถเกี่ยวเพิ่นแข็วเพิ่นสิสักมาบ่ถึงพี้ เอาก็ป่ายเข้าไปในไร่นาจักหน่อยจ้ะ จักหน่อยพอเพิ่นเกี่ยวง่ายง่ายนี่ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็แม่นว่าอั่นรถเพิ่นเกี่ยวกายไปแล้ว ก็ยังมีฮวงเหลือแหน่นิดนิดหน่อยหน่อย ก็เราก็หาเก็บตั่วจ้ะเสียดายเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดนาปีละเทื่อ เฮ็ดนาปีละเทื่อเราก็มาเก็บเอาล่ะจ้ะฮวงข้าว เก็บแล้วก็โยนขึ้นไปพู้นหม้องเพิ่นบ่ทันได้เกี่ยว เดี๋ยวเพิ่นก็สิวนมาเอาให้เรา อันนี้เป็นรอบแรกจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นเกี่ยวรอบแรก ข้างคันแทบ่สะอาดดีปานใด เราก็หาเก็บเอาเสียดายเนาะจ้ะ ข้าวฮวงใหญ่ใหญ่งามงาม จ้ะข้าวปีนี้งามหลายพี่น้องเอ้ย ข้าวปีนี้งามหลาย อันนี้แต่ข้าวนาปีเด้อพี่น้องบ่มีข้าวนาปัง เฮ็ดนาปีละเที่ย มาแล้วพู้นรถเกี่ยวมาแล้วมาแล้วรถเกี่ยวมาแล้ว พร้อมดนตรีม่วนๆเนาะพี่น้องเนาะ ดนตรีเบาๆ โอ้ รถเกี่ยวเพิ่นรอบมารอบที่สองจ้ะ รอบแรกเห็นตั้งแต่อั่น คองรถเกี่ยวไปเนาะจ้ะ เก็บทางรถเกี่ยวแล้วแล้ว เราก็มาต่อทางที่รถบ่ทันได้เกี่ยวเนาะจ้ะ มาป่ายข้าวออกจาก คันแทนาคือเก่า วิถีชาวบ้าน ถึงเวลาฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนาปี งามหลายปีนี้ข้าวงามหลายปีงามคัก จ้ะ เก็บฮวงข้าวเรื่อยเรื่อยเนาะพี่น้อง ฮวงข้าวที่รถเพิ่นเฮ็ดเหี่ยเนาะจ้ะ แขวเพิ่นเอาไปบ่หมด เราก็ไปเก็บ เก็บแล้วก็โยนไปใส่พู้น ตรงที่เพิ่นบ่ทันได้เกี่ยว เสียดายจ้ะ มีแต่ฮวงใหญ่ใหญ่จ้ะ ฮวงข้าวมีแต่ฮวงใหญ่ใหญ่ ตาเพิ่นก็นำหาเก็บ เก็บแล้วก็เอาไปวางไว้ตรงนู้น ตรงที่รถบ่ทันได้เกี่ยวเนาะจ้ะ จ้ะ ฝั่งทางนี้ ทางทางนี้ป่ายแล้วเด้พี่น้อง นี่นี่คือป่ายออกมาแล้วจ้ะ ป่ายจากคันแทแล้ว มื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใส ท้องฟ้าแจ่มใส ได้ฤกษ์ได้ยามพากันมาเกี่ยวข้าว ก็ใช้รถล่ะเกี่ยว แต่ว่าเราก็มาป่ายออกจากคันแทให้เพิ่น เพื่อเพิ่นสิได้ เอาแข้วสักง่ายง่ายจ้ะ จ้าพี่น้องเป็นไงน้อจ้าหนูนาพาพี่น้อง มาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวเนาะจ้ารถเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวจ้า เจ้าของนาเนาะจ้าเฮาก็ มาเก็บฮวงข้าวพี่น้อง จ้ามาเก็บฮวงข้าว ที่รถเกี่ยวเพิ่นเกี่ยวบ่หมดจ้ะอยู่บนคันแทนาเก็บแล้วก็เอาไปไว้พู้นหม้องที่เพิ่นบ่ทันได้เกี่ยวจ้ะก็เอาไปไว้หม้องที่เพิ่นบ่ทันเกี่ยวเพิ่นก็สิมาเกี่ยวเอาไปเนาะจ้ะเก็บข้าวเสียดายฮวงข้าวแหมพี่น้องมีแต่ฮวงใหญ่ๆแหมจ้ะพู้นน่ะเลยเบิ่งแหน่เพิ่นก็เก็บบ่หมดดีปานใดดอกพี่น้องเพราะว่าอันนี้เราไปบ่ทันเนาะจ้ะรถลงมาแล้วเราเอาขึ้นไปนาบ่ทันเราก็มาเก็บมาเกี่ยวมือแล้วก็ไปวางลงพู้นหม้องเพิ่นบ่ทันได้เกี่ยวเนาะจ้ะก็เป็นการว่าได้คือกันจ้ะพี่น้องเอาไปแล้วพู้นเราได้แล้วเราก็ไปวางไว้ตรงที่เพิ่นบ่ทันได้เกี่ยวมาฮอดแล้วเพิ่นก็เอาเขียวมาสักเอาเนาะจ้ะจ้ะเอาเขียวมาสักเอาเกี่ยวไปเรื่อยๆขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะที่เข้ามารับชมนำจ้ามื้อนี้บ้านนาฟ้าใสก็พาพี่น้องมาเบิ่งวิถีชาวบ้านเนาะจ้ะเนาะรถเกี่ยวข้าวเราก็ใช้แรงงานคือกันแต่ว่าเราก็ใช้แรงงานเอาอั่นฮวงข้าวจากคันแทไปให้เพิ่นเกี่ยวเนาะจ้ะเพื่อจะได้ว่าข้าวร้อนๆปีหนึ่งแค่เที่ยเนาะเนาะพี่น้องว่าบ่ปีหนึ่งแค่ครั้งเดียวก็เสียดายเนาะขอบคุณค่ะขอบคุณหลายเด้อค่ะนี่จ้ะอยู่ใต้อยู่ใต้พุ่มไม้จั่งซี้เนาะพี่น้องเพิ่นก็เข้ามาบ่ถึงเราก็ต้องช่วยเพิ่นเนาะจ้ะช่วยเพิ่นมาเก็บมาเอาไปถิ้มไว้พู้นหม้องเพิ่นบ่ทันได้เกี่ยวเพิ่นก็สิมาเกี่ยวให้เราเพิ่นก็สิมาร่อนให้เราคือเก่าล่ะจ้าขอบคุณค่ะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่บ๊ายบาย